สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคู่ทุกคนบ่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้กะมาพบพ้อกับซ่องสาวกึ่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างกะเนาะเตรียมเดินทางจะไปประเทศไทยพาน้องไทยไปกวดที่โรงพยาบาลมุกดาหารเนาะเกี่ยวกับสายตาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแน่แล้วก็มื้อนี้ก็ฝนตกโปรยปลายพี่น้องเอ้ยมากับสายฝนเนาะสบายดีน้องไทย
สบายดี
ไทยคนสวยสบายดีเด้อคนหลังค่ะอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องมานำกัน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปหา เอฟ ซี ไผเนาะสิมาเลี้ยงข้าวมาหานี่เด้อพี่น้องเอ้ยโอเคฝนตกเลยพี่น้องอะเดี๋ยวจะพาน้องไทยกับสามสี่หนุ่มลงไปเฮ็ดบัตรพันแดนเนาะพี่น้อง
โดย
ไปฝนกำลังตกค่ะพี่น้องอ่าคะแนนว่ามันบ่สสมูทกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องพอดีสกึมบริษัทไม้กันสั่นกินนี่ก็ขึ้นรถกาฟ้ามาเลย
สไทยก็ได้มาครั้งแรกเนาะแต่ก็เคยฮะก็เคยข้ามครัวมาอยู่เลย
ป๊อพี่น้อง
เคยเห็นแต่ในเขาถ่ายลงในโทรทัศน์ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะยังบ่เคยเห็นแบบ
น้ำขึ้นเนาะ
อืมฝนตกนะ
น้ำขึ้นได้น้ำขึ้นน้ำล้นคลอง
พี่น้องเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง
ตกลงไปนี่ก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้อง
ผู้ใดอยู่มุกดาหารกาเม่นบอกสาวไทยแหน่เนาะบางเถื่อสาวไทยไปแบบว่าบังเอิญเห็นสาวไทยแหน่เนาะอืมห้องกันแหน่คันจือเนาะจะเนี่ยแบบว่าตัวจริงกับในคุกบ่คือกัน
โอ้
ตรงปกแบบว่าตัวจริงสาวไทย
ตัวจริงผัด ตัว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 จริงคือแบบว่าออกออกคำๆสิตอนนี้ <laughs> คือว่างาคือขาว
เออตัวจริงคือออกคำ ค่ะเอ้าโทรศัพท์
เออยัง
เขาเอิ้นเขาเอิ้นขาวก่ำ
อืมครับ
ครับจ้า
ขาวคือเขาวกำนี่บ่
เออขาวคือเขาก่ำนี่
เขาเป็นคนมีเสน่ห์ตัวสาวไทยกับสาวกึ่มที่ผิวเดียวกันเนาะพี่น้องแบบเป็นคนแบบ
จะเดินทาง
สีสีผิวต่างประเทศเฮาหาสีผิวอินเตอร์เฮา
ดำแดง แม่น
หนุ่มๆต่างประเทศนั่นโอ้หมักร้ายแล้วผิวแบบนี้เนาะ
เออสิได้เป็นสะใภ้ต่าง
พืชและถือจะ
ปีใหม่เนาะ
ประเทศเลยเนาะ ยังฝั่งไทยก็สิมักอยู่บ่เนาะคนสีผิวแบบนี้เนาะ
อืม คิ้วดำเพิ่งเลย
เออยันว่ามักคนขาวๆผู้บ่าวตะวี
โอ้ยมาตะบีกบริคาวพี่น้องเอ้ย
แม่น สลับกันเลยแบบตัวบีเป็นผู้ชายแบบว่าขาวขาว
มาเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศอันตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกเนาะพี่น้องกะ
ว่าเขาสิถ่ายไลฟ์บ่ได้ตอนนี้ค่ะ
กำลังข้ามสะพานอยู่
โอ้ฮอดเลยที่นี่เสากึ่ม
อืมฮอดแล้ว
ฮอดฝั่งไทยเลยที่นี่เนาะ
แม่นฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
อ๋อ
นี่ค่ะสาวไทยบริกรรมกลางคืนสาวไทยกับมาลินอยู่นี่จะเป็นหม่องพญานาคขึ้นนี่นะกับกลางคืนก็สิมีขายอาหารขายหมูกระทะ
อ๋อ
เที่ยวได้นี่อยู่นี่
โดยโอ้เป็นหาดเป็นเฮือนแพหลายเนาะเขาไทยบ่เคยมาจ้าเถื่อ
เขาสิมานั่งกินอยู่นี่ยามแมลงนี่บรรยากาศดีคน
คล้ายๆกับแคมของบ้านเฮาแหละ
แม่นคล้ายๆกัน
แต่ว่าคนคนก็สิหลายกว่าทางฝั่งนั้นเนาะ
แม่น
ไทยแล้วทุกคนตอนนี้
เอาเอาหอดฝั่งไทยแล้วทุกคน
ถึงจังหวัดมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เดี๋ยวสิพาสาวไทยไปกวดเนาะสาวไทยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเกี่ยวกับกวดกับอ่าครั้งแรกเนาะก็สายตาก็สิแบบว่าหมอก็สิอ่าเวลากวดหมอก็ต้องกวดตาเนาะพี่น้องเกี่ยวเป็นเกี่ยวกับสายตาเนาะก็สิมีความตื่นเต้นหน่อยหนึ่งขนาดสาวกึ่มเมื่อนะสาวกึ่มเกี่ยวกับแบบภายในสาวกึ่มไปหาหมอความดันจะขึ้นพี่น้อง <laughs> แม่นตื่นเต้นอ่ะเขาว่าหมอทำไมหนูไม่ได้เป็นความดันนะหมอวะบ่เป็นคือในใจเอ้ากวดแท็กซี่ที่หาเทแล้วก็ความดันก็ขึ้นเขาคือในใจบ่แม่นเจ้าอืมเนาะพ่อใหญ่นี่ก็ได้คือในใจ
ตื่นเต้น
รถ
ตื่นเต้นแล้วความดันขึ้นนะ
แม่นเออบ่บ่ความดันขึ้นได้กวดแบบแบบแบบภายในผู้หญิงอะนะอ้ายเข้าใจบ่เนาะแล้วก็มาบอกว่าความดันขึ้นความดันขึ้นให้ข้อยกินยาความดันโอ้ข้อยเมื่อยเด้ข้อยคือบ่เคยเป็นความดันนะว่ะ โอ้
ตอนนี้เราสลับเลนมาเป็น
แม่นเลนซ้าย
เลนซ้าย
เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเราต้องขับซ้ายไปซ้ายมาขวา
สลับกันกับบ้านเฮาเนาะ
แม่นถ้าบ้าน
ไปครัวบัด
อืมถ้าจะไปเบิ่งครัวก็อัญญะแล้วน้องไทยเอ้ย Welcome to Thailand เดี๋ยวสิไปเจอกันอยู่สะพานเนาะพี่น้องด่าน สิพาเด็กๆเขาไปจำ เพราะว่าเพิ่นกะเออเพิ่นอาจสิบ่ได้ลงเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็น border pass บ่ได้ถ่ายรูปเนาะถ้าเป็นพาสปอร์ตนี่คือต้องลงไปถ่ายรูป อันนี้มีแต่สกึมลงผู้เดียวกับบัตรนี้ และสกึมกะสิลงไปกับบ่าวตัวบี้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็สิได้จ่ายเงินค่าบัตรค่าเบอร์ โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันอยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อทุกคน
สบายดีน้องไทยสบายดีเป็นจังได๋หาโดนบ่เฮาขึ้นไปเถิง
สบายดี อุ้ยเกือบสี่ชั่วโมงบ่ไปจักเนาะเฮา
ยังบ่ได้กวดอยู่เนาะไทยเนาะ
ยังหากได้บัตรคิว
แบบโอ้ ยเพิ่นก็นัดขึ้นบ่ายแบบสิได้ขึ้นไปกวดพี่น้องบัดนี้แบบถามแบบมาโรงหมอไทยก็ต้องมีความยุ่งยากเนาะพี่น้องคนหลายต้องใส่แบบความอดทนหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ที่เฮามาเขาคิดว่าเขาสิได้กวดโลดแบบบ่ค่อยเฮาคิดเลยพี่น้องแบบ
เบิดมื้อ
หมออยู่ห้องนี้แล้วมันเขาไปแผนกเฉพาะสายตาโดยตรงคนก็หลายเป็นพิเศษ
แม่น
คนอยู่ในทางแผนกตานี่ประมาณจักคนจะสังเกต
โอ้ กว่าอีกกว่าอีกอันขนาบกะเข้าออกเข้าออกอยู่ห่างกับเป็นร้อยพู้นแหละ
เฉพาะแผนกสายตาเนาะ
แม่นเพราะว่าคนเข้าคนออกเขาแบบเขาเอาบัตรคิวให้เด้แล้วก็ลงมากินข้าวแล้วก็โมงโมงฮอดโมงขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปนะเออสับเปลี่ยนกันว่าซั่นซะ
แต่ อืม อืม เอาสิได้ขึ้นไปกวดใหม่เด้นี่
อืม
ลงมากินข้าวผักหยกก่อนพี่น้องพากันบ่ได้
แม่น
พากันออกมาแต่เช้าบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะตาลิ้นตาลายไปเลยเขาไทยกันเลย พากันมาฮอดแบบว่าฟ้าวมาเอาบัตรคิวเวียนแต่บ่ได้กวดปรากฏว่ามาแล้วก็ต้องรอคือเก่าเพราะคนหลาย
โดย
เฮาเฮาก็มาค่อนข้างไกลเนาะไกลคนอื่นว่าซั่นซะ มาแต่ผู้พี่น้องไอเซโนมาแต่เช้าฝนก็ตกก็แถวว่ามันนี้เนาะ การรุ่นแล้วก็ไทยอยู่ว่าสิเป็นจังได๋คนกวดยังบ่ออกพี่น้องยังบ่ได้กวดยังบ่ได้มีอยู่
หากก็ได้บัตรคิวได้นี่
แม่นแม่น
ต้องได้ถ่ายยังบ่ฮู้ว่าจักชั่วโมงอะนะหรือว่าสิฮอด สามสี่โมงผมไปจักว่าในเมือง
เฮามาครั้งแรกปุ๊บนี่หมอเพิ่นก็สิซักประวัติเฮาเนาะชาวไทยเนาะว่าเฮาอยู่หยังอยู่ชื่อหยังอยู่บ้านใดเนาะชื่อพ่อชื่อแม่
แม่น โดย
บ้านเมืองแขวงเฮาเนาะที่เฮามามุกดาหารเฮาลงเฮาลงทะเบียนกับพี่น้องค่ะผู้ใดเป็นเป็นคนไข้คนไข้อ่าเพิ่งมาครั้งแรกนี่
โดย อืม
เฮาต้องมาลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วล่ะก็ไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรแล้วเพิ่นก็สิบอกเฮาไปแผนกนั้นแผนกนี้ตามตามแพทย์หมอบอก
โดย
มันแต่หันเป็นพี่น้องคนลาวมาทางสะหวันนะเขตเดี๋ยวนี้นะมันมาแต่เช้าเลยพี่น้อง มาหกโมงเช้าได้แห่งดีเพราะเฮาสิได้คิวแรกเนาะเฮามาลงทะเบียนไว้อันนี้คือซอกกึ่มชาวไทยมาฮอดหมู่ฮอดโรงพยาบาลหมู่ก็เกือบสิบ
โดย เก้าโมงบ่เก้าโมงปลายเกือบสิบโมงแล้ว
แม่นเก้าโมงปลายเพิ่นมาเฮ็ดทะบงทะเบียนก็สิบโมงเนาะพี่น้อง ก็เลยได้รอโดนแบบอ้าวเฮาคิดว่าเฮาสิได้กวดไวพี่น้อง ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ทางพอหักน้องตัวบีก็ถ่าอยู่เพิ่นว่าสิเลี้ยงอัน เอ็ม เค เพิ่นว่า ก็แต่เพิ่นก็คือว่านัดให้เพิ่นถ่าอยู่พุ่นเลยเพราะตอนนี้ยังบ่แล้วเวียกเฮาก็ต้องมา เดี๋ยวจะกึ่มลมกับน้องไทยแล้วมาเบรกอันส่วน เอฟ ซี ฟังเลยเขาสิพากันขึ้นเทิงพุ่นละบัดนี้
โดย โดย
ไปหาหมอไปรอต่อ แล้วก็มีก็มีอันพี่น้องเจ้ามาหากับบ่สองไทย
โดยแม่นพี่น้องเพิ่นมาถาแล้วเพิ่นก็คิดว่าสิแล้วไว
อื ม เนาะ
โดยเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายามหั้นแหละเนาะแล้วก็เพิ่นก็อยากอันพาไปบ่อนที่พักไปพักผ่อนหั้นนะคิดว่าสิได้แล้วแต่เว้นแต่ก็สิได้ถากันอีกโดนเนาะ
อื ม อืมแม่นๆแต่อีต้นพี่น้องเอ้ยแต่อีดูเพิ่นมานั่งถาอะไร เฮ็ดตะเมาะตะแมะอยู่ ตายเขาก็พากันถารอเพิ่นเขากึ่มก็สิได้กลับไว้ก็สิบ่ได้กลับไว้แล้วมื้อนี้ก็สิได้หาน้องไทยจนแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นจังสิได้กลับกับบ่าวตัวดีเนาะพี่น้อง
โดย
ฝากไปกำลังใจให้น้องไทยกับตัวกึ่มนี่เด้อพี่น้องเด้อรอและรอมื้อนี้รอกวดคน คือว่าคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเขามาโรงโรงพยาบาลหลวงโรงพยาบาลของหลักนะต้องทำใจน้องไทย หนึ่งมาคนหลายคนหลายคนมารักษานี่กันหลายอยู่ โอ้คนโรงพยาบาลใหญ่บ่จ้ะว่าน้องไทย
ตวงแฮงอยู่ลาวมีแต่สองสั้น
อืมเนาะ
นี่มีจักสั้นอยู่นี่
เป็นสั้นวะ
หา
เก่าเลยน้องไทย
บ่โอ
เออมันมีตึก้ตัวนี้ตึกตัวใหม่เก่ามาสิบ
อ๋อ โดย
สิบปลายสั้นเลยพี่น้องตึกใหม่
อืม
มีตึกใหม่ตึกเก่าตั้งแต่อันเช้ากึ่มมันปกติก็มาอยู่ก็สิมีแต่ตึกเก่าเห็นแล้วมันตึกใหม่ย้ายไปพุ่นอีก คน เช้ากึ่มว่าคนลาวกันหลายเติบเลยมารักษาอยู่นี่เด้
โดย
เห็นคือปึ้งพาสปอร์ตนะน้องน้องไทย ก็เลยคือในใจว่าคนบ้านเดียวกัน เขาเขามาโรงพยาบาลครั้งแรกอย่าลืมเลยพี่น้อง
ซาริตาเห็นซาริตา บกล้าบกล้าตักทายกลายไปแล้ว
แม่น
ใกล้หาเสื้อผ้าไปแล้ว
มีแต่มีแต่ยูทูบเบอร์นะพี่น้องไปแหละ
โดยเพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็เห็นคลิปเพิ่นลงอยู่หวังสามชั่วโมงก่อน
อืม
โดย
ซาลิตาแล้วคนบ้านใดน้องไทย
เพราะคนมาในจิต น้องเห็น
ลงเห็นบอกอ๋อ โอ้สาวลิตาสาวผมยาวนะบอก
อืม โดย
เนาะพี่น้องเพิ่นก็เสียโดนแล้วสาวลิตาเนี่ยเห็นเห็นอยู่ในอ่า อยู่ในอ่ายังก็ YouTube ของเพิ่นนี่วิวอย่างวิวถือว่าหลายเนาะพี่น้องเฮานี่สิบ่แล้วหาก็เฮ็ดหกเจ็ดเดือนยังบ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยก็ฝากคนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้สกุลก็สิสายทั่วไปหั่นแหละสายบุญแน่สายช่วยเหลือแน่คือจังพาน้องไทยมาหาหมอนี่ก็ช่วยเหลือเพิ่น เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นอ่าอยากให้เฮามาพาน้องน้องไทยมารักษานี่แหละ
โดย
ก็คือเพิ่นบอกเลยน้องไทยการที่ช่วยเหลือรักษาดวงตาของคนนี่คือได้บุญกุศล ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเพิ่น
โดย
ผู้เพิ่นให้ซอยเจ้ามาหั้นนะแล้วก็เฮาก็ที่ว่าเขาเป็นสะพานบุญซอยเหลือน้องไทยเฮาไป ให้ทุกทุกคนที่มาเบิ่งก็เช่นกันเนาะผู้กดไลค์กดแชร์ก็ให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองเนาะนำกันเนาะอ่าเพราะว่าเฮาเบิ่งเฮามียอดวิว ถ้ายอดวิวเฮาได้ได้หลายก็มีคนเบิ่งหลายเฮาก็คือรายได้ของเฮาเนาะ
โดย
ก็คือเจ้ากึ่มก็เฮ็ดเต็มเวลาพี่น้องเฮ็ด YouTube เต็มเวลาเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็มีแต่เฮ็ด YouTube อย่างเดียวนั่นแหละจ้ะขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆคนที่ให้กำลังใจเสากึ่มกับน้องไทยเนาะแล้วก็อวยพรมาในคลิปมาเสาร์นี้ที่เฮาลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
โดย
ลงไว้คร่าวๆค่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขึ้นพาน้องไทยไปกวดไปรอรอหมอและสิทดลองกวดและถ้ากวดแล้วสิได้ฮู้ว่าเป็นหยังต้องรักษาหยังและสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยจ้ะทุกคนไป
อ่ากับสาวกึ่มว่าสิพาสาวไทยเพิ่นไปตัดแว่นพี่น้องก็เลยว่ามันยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวกึ่มเพิ่นกับพาเมื่ออ่า
แม่น แม่น อืม แต่
เมื่อเวียกเพิ่นพี่น้องก็เลยว่าเออสิบาตบี้สิอยากเอาเงินให้สาวไทยเพิ่น
มีมั้ง บอกเงินน้องไทยแม่นไปตัดแว่นเองเนาะ
ไปตัดแว่นเองเนาะโดย
แล้วก็กลับเมื่อจังสิว่าอัปเดตให้พี่น้องฟัง
โดยแมนกะ
ว่าเพิ่นฟ้าวเพิ่นมีผู้น้องเพิ่นมาหับบ่ทอตบี้นางไทยนี่
โดย แมน
ไทยมาหับเจ้าน้องไทย
อ่าเป็นอันเอื้อยสะใภ้เนาะโดยเอื้อยสะใภ้โดยมากับ
สะพายอ๋อผู้
อืม
ผู้นะคะเป็นเป็นเป็นอ้ายแท้บ่
ผู้นั้นโตคิดขับรถมาบ่
แม่น
บ่แม่นอ้ายแท้ๆเนาะแต่ว่าเป็นอันรู้จักกันกับพี่สะใภ้หั้นนะเพราะว่าเป็น
โอ
อ๋อ
อ้าย้เขยของพี่สะใภ้โดย
โดยอ๋อเนาะเนาะ ก็ดีเนาะที่ว่าเพิ่นอันน่ะอ่ะหรือว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นซื้อหยังบ่ที่มาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งปั้นให้น้องไทยก่อน
<laughs> มีของฝากอีกเนาะ
นี่พี่น้องที่นี่บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่น เอฟ ซี ซื้อเนี่ยมาฝากโอ้เพิ่นก็น่าฮักอะลีเราเพิ่นปั้นกันเด้อเพิ่นว่า
เราก็ฝากไปเนาะ
คือหยังบูนี่
ว่าบาวตบี้เพิ่นซื้อยังมาผ่าหาสะกึม
เพิ่นให้ซื้อเป็ดซื้อหมี่เด้อสักกึมสิเบิ่งเนาะ
อ๋อโดยโดย
อ่ะเอาบ่ตัวบีอาจจะบอกกับสาวไทยก็เขาสิเลือกแบ่งให้สาวไทยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่น
เนาะ โดย
ก็สิบ่ได้กลับกับเฮาเพราะเฮาสิกลับก่อนเนาะบ่ตัวบี
แม่นเพราะว่าสาวไทยนี่จะสิมื้อนี่จะสิ กลับเองบ่
โดยแม่มื้ออื่นน่ะสิเดินทางกลับเองเนาะ
น้องไทยปิดไฟเอ่ยเนี่ย
อ๋อโดย
อ่า
มันเทิงนะเออ
โดย
ขออันนอนพักผ่อนนอนอยู่นี่เนาะเพราะว่าอยากอยู่อยากลิ้นอยากกินน้ำอันเอื้อยสะใภ้ก่อนเพราะมื้อนี้เอื้อยสะใภ้เพิ่นก็พักเวียกเนาะบ่ได้ไปเวียกเนาะพี่น้อง
โดย อ๋อโดย
เอื้อยสะใภ้เอื้อยสะใภ้หรือเอื้อยสะใภ้
พี่สะใภ้ พี่สะใภ้
เอาง่ายๆกะสาวไทยสิ
เบอร์พี่น้องผู้
อยู่ลิ้นอยู่เที่ยวอยู่ประเทศไทยก่อนเนาะ
เอฟซี ซื้อมาฝากเต็มเลย
โดยแม่
เอฟ ซี กระหนาหักหลาย
พรุ่งนี้เรา
เพราะว่าเราบ่ได้มาตลอดนะอันนี้ก็สาม
จังสิกลับบ่
พรุ่งนี้หรือมื้ออื่นบอบอตบี
มื้อแล้วบ่ได้มามันกลุ่มทางบ่เคยเห็นเนาะ
โดยโดยโดนๆมาเสือเนาะง่ายๆกันเนาะ
แม่
พรุ่งนี้หรือพรุ่งนี้จะกลับเมื่อไรสิกลับ
โดย ประมาณมื้ออื่น
โอ้ เอฟ ซี ผู้เอาทางใดก็มาเลี้ยงข่าวสาวไทยนี่เด้อสาวไทย
อืม
กับสำนักสะกึมกับบอตบีเนาะ
โดย
โดย อ่าก็ว่าหลายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวนี่บาตบี้ก็สิมอบเงินให้ชาวไทยเพิ่นไปตัดแว่นเองพี่น้อง
อืม
อ่าก็นี่
โดย
จำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องบา
โอ้เพิ่นซื้ออี
โดย
ตบี้ก็สิยอกมอบให้เพิ่น
สังบุนี่
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
แม่น
นับเบิ่งดูว่าครบอยู่บ่ นับบ่ครบเพิ่น <laughs> มาถามว่าเอาอีกบาตบี้อีกบาตบี้ก็บ่มีให้ได้
อืม
<laughs> ครบบ่
บ่บ่นับก็ได้ดอก
อ่ะอันนี้ของน้องไทยเนาะ
อ้าว
โดยโดยโดย
ผู้ใหญ่แฮะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
น้องไทยอ่ะขอบใจ เอฟ ซีเนี่ยน้องไทยเอ้ย
โอ้ อ่าสาวไทยก็ขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทางสองฝั่งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บ่ว่าสิทางใดสาวไทยก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆแล้วก็ซึ่งคือน้ำใจที่อ้ายเพิ่นอยากช่วยสาวไทยเนาะ
โดย
เพิ่นช่วยสาวไทยส่ำนี้ก็ถือว่าบุญสาวไทยกระดักกระดอแล้วเนาะ
<laughs> กระดักกระดอ
เออกระดักกระดอเลย
กระกระดอกกระดอกกระเดีย
ภาษาลาว
<laughs> ภาษาลาวเนาะต้องแปลเอาแหน่หน่อยห
เออ
แล้วก็ขอบใจอ้ายที่เพิ่นอันฝากอันนะ
นึง
เอ็ม เค เฮาเนาะแล้วก็สไทยบอต
โดย
อืม
บีพร้อม
โอ้สาวไทยก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะก็สิได้กิน
โดย
แมน
อันนี้แหละเนาะ
เฮาก็สิแบ่งกันเนาะกลับไปหาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือหรือว่าให้เฮามาสำใดก็คอยกลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่า
โดย โดย โดย
โดย
บ่จะเป็นสุขภาพแข็งสุขภาพการงานก็ดีเนาะสไทยเนาะ
โดย
กับบอตบีนำและก็ อ่าซอกึมก็ขอบใจทางผู้ใหญ่คือสาวสาวไทยเว้าแหละทุกภาคส่วนทุกหม่องทุกบ่อนถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮาเนาะเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่จะดำเนินการเรือมาได้เพราะว่าเฮาก็มี
โดย
ทางค่าน้ำมันรถทางค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ก็ย้อนอ่าพระคุณความหักของ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกภาค
โดย
โดย
ส่วนนั่นแหละค่ะบ่มีเพิ่น
ว่าง่ายก็เราก็มีค่าใช้จ่ายต้องเดินทางเนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะบ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮาแม่น
ถ้าบ่มีค่าใช้จ่ายเราก็มาบ่ได้
แม่นก็ถือว่าบุญหลายสายยาวให้บุญร่วมกันเนาะ
โดย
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 ก็ขอขอบมุกขอบไทยเอ้ย
ขอขอบมุกขอบใจ
ขอขอบคุณขอบใจเบิดสุขทุกคนทางเนาะสาว
แม
โดย
ไทยกันเนาะ
่น
ซึ่งถึงน้ำใจเพิ่นอาจสิอันพาวเนี่ยเนาะเพิ่นก็เว้าไวๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮากะ
เออสาวไทยก็ขออวยพรให้เบิดทุกคนทุกคนเนาะที่ซอยเนาะหลักๆก็แม่นผู้ที่เพิ่นฝากเงินให้สาวไทยหันได้ปิ่นปัวตาเจ้าของเนาะสาวไทยก็ซึ่งถึงน้ำใจแฮงเนาะอันสิให้พ่อแม่สาวไทยเฮ็ดหาให้มากวดแบบซี่ก็คือสิจักปีแหละสิหาได้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆอวยพรให้เพิ่นเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย โดย
แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็ขอประสบผลสำเร็จเนาะตามที่เพิ่นคาดหวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะผัก
โดย
แล้วก็สุดท้ายนี้เนาะสาวไทยก็ต้องขอขอบอกขอบใจบ่าวตูบี้แล้วก็เนาะสาวกึมเนาะที่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้อันสาวไทยแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ได้พบได้พ้อกันเนาะ แล้วก็เฮาก็สิได้ยังมาอัปเดตอาการตาแล้วจังได๋สาวไทยก็สิอ่าไปผ่าตัดเออบ่แม่นไปตัดแว่นเนาะมาใส่เพื่อป้องกันสายตาตัวเองก็ต้องขอบใจทางช่องอันสาวกึ่มใจสว่างเนาะแล้วก็บ่าวตูบี้เนาะที่เป็น
โดย
โดย
สะพานบุญให้ทางฝั่งสาวไทยนะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆ
โดย
โดยโดยโดยโอเคอะเดินทางปลอดภัยแยกกันแล้วตอนนี้สิส่งน้องไทยขึ้นไป
เลยบ๊ายบาย
ไปสะพายส่งไทยขึ้นรถก่อนมาลงมา
ไปส่ง
จ้า
เพิ่นกสิไปหาพี่น้องเพิ่นอยู่มุกดาหารผู้ใดอยู่ทางมุกดาหารมาเลี้ยงน้องไทยเนี่ยเด้อ เลี้ยงข้าวน้องไทยเนี่ย
เด้นี่ได้แล้วคาบหนึ่งนี่
อืม
ได้แล้วรถคันใด
นี่พี่น้องตอนนี้ครับกับมาส่ง
เอาคันใดคันนี้มันบอกกินนี่
เพิ่นจะไปอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออ
กับพี่อ้ายหรือว่าพี่ไทยเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ใช้ให้หน่อย
ใช่เพิ่นมา
แม่นบ่
แล้ว
สบายดี
อ๋อ
มาส่งน้องสาวเจ้าเอาขึ้นรถบัดนี้เอาบ่ได้บ่เครื่องของค่ะ
เอาหมดเลยเนาะทงค่ะเนาะ
ไปเจอกันอยู่ฝั่งลาวพุ่นละพี่น้องเอ้ย
เลยบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อสองหนุ่มนะสบายดีสบายดี
บายพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
โดย โอเคพอพี่น้องสกึมกับบาโตบี้กับสิพากันไปเลาะต่อเขาจะไปใส่บาโตบี้จะสิไปใส่
โดย ไปเท่าคือว่าสิพาบัตตบีไปตลาดพี่น้องเว้ยบัตตบีก็ตื่นเต้นแน่
ครั้งแรกวะครั้งแรกวะ
บ่เคยไปแม่น
เราจะไปสองคนเนาะบาทเฮาสอง สองคนสิได้ไปนำกันบาทพี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวแล้ว บ่เป็นข้าวดอกพี่น้องเอ้ยไปกินขนมจีนมาสองสองอ่ะ เอา รถคันนี้ขึ้นมาตามทางของเราบาโตบี้ หลังจากที่เฮา กินกินขนมจีนเนาะ
โดย
นี่สีแนมหนาอยู่บัดนี้ ถ่ายให้เจ้าของในตัว <laughs> จับบ่เป็นอะไรกันเงื่อนขึ้นบอตบีจับบ่เป็นพี่นะเออบัดละเจ้าของจะไปตกไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มันเงียบมันทำไม มันจับไม่กันสั่นบ่เป็นพี่น้อง อ่ะอ่ะลองเห็นนิ่งๆดูอ่ะนิ่งๆบอบอ
นี่อะไร
อ่ะเอาขึ้นเอาขึ้น นี่เออเดี๋ยวให้บอกมันก็จะขึ้นเองมัน
อืม
แบบว่าภาพบาโตบี้ไปเลาะเนาะตลาดอินโดจิโอตลาดตลาดตลาดลาตีพี่น้อง
โดย
เจ้าได้ยังไงบาโตบี้มื้อนี้มาฝากน้องเจ้า
ก็ได้อ่า เค เอฟ ซี กับพิซซ่า
อืม โอ้ แนวแบบบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะบาโตบี้เนาะ
แมนเด็กๆเพิ่น สั่ง
อ่ากะเฮากะอ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เฮาไปสะพานบุญเนาะและกะให้เซากึ่มมาค่าน้ำมันรถค่าเสียเวลาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวย
โดย
ให้น้องนุ่งมาสำได้ขอให้กลับคืนหาอ้ายหรือเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
พอเซากึ่มกับบ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ทางบอโตบี้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเซากึ่มกับบ่ฮู้ว่าเป็นอ้ายหรือเป็นเอื้อยเนาะพี่น้องแต่ก็ ปลื้มใจหลายเนาะ
โดย
ปลื้มใจที่ว่าเพิ่นน่ะอ่าฮักเฮาให้โอกาสเฮาใส่เฮาเป็นสะพานบุญในบอโตบี้
แมน
อ่าเอื้อยฮักเคยสอนเซากึ่มว่า ถ้าผู้ใหญ่ให้เฮาให้ขอบมกขอบใจเพิ่น ให้แสดงความแบบอ่า คือคือขอบใจจากจากจากความรู้สึกอีหลีนะพี่น้องแบบว่า เพิ่นบอกเสมอว่ายูทูบเบอร์นี่มีเป็นสิบซ่องซาวซ่องได้บอตบี้
อ๋อ โดย
รวมๆแล้วถาดอยู่มันโค้งนี่เซากึมคิดว่าหาสิบซ่องอยู่บ่จักทางซิโนนี่เนาะ
แมน
แต่แต่ว่าเพิ่นก็ยังเลือกเฮาเลือกบอตบี้เลือกเซากึมเป็นสะพานบุญ
โดย
ย้อนว่าเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเฮาเนาะ
โดย
เงินหมื่นหนึ่งสองหมื่นบาทกับฝากให้เจ้าฝากให้ข่อยเพราะว่า ทั้งที่เอาไปยังเพิ่นบ่ได้รู้จักกับเฮาได้บอตบี้บ่เคยเห็นหน้าเฮา
แมน แมนแหละ
อยู่คนละประเทศอยู่คนละทวีปก็มีบางเทื่อ
โดย
บางคนก็อยู่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียอยู่หยังอยู่เอ่อหยังก็ ต่างประเทศกันซะการยังเลือกเฮาเลือกเฮาเป็นสะพานบุญเป็นผู้ผู้พาไปกวดไปหาหมอกันย้อนว่าเพิ่นน่ะไว้ใจเจ้าไว้ใจข่อยเพื่อให้ข่อยถือเงินถือคำแม่นบ่
โดย
อันนี้คือขอบใจเพิ่นหลายๆขอบใจอย่างสุดซึ้งเนาะ เฮาก็บ่มีหยังสิอ่าตอบบุญแทนคุณเพิ่นก็ได้แต่เออยกมือสาธุให้อ่าเพิ่นสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย
แล้วก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเพิ่นทุกอย่างนั่นแหละอืม
โดยบาตบี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่
โดย
ใจดีทั้งเงิน ทั้งสอง คนเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้บาตบี้พาสาวไทยเพิ่นไปกวดที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจบาตบี้
แม่น
ให้บาตบี้มาเป็นสะพานบุญให้
อืม
นี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นอีหลี หลายๆเนาะ
อืมบอตบี้ยังว่าบ่ค่อยเป็น
อ่าขอ โดย
เฮ็ด เฮ็ด ยูทูบมาใหม่โอ้ยฮอดแล้วบ่เดือนหนึงนี่ฮอดแล้วบ่
ยังยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่โอ
โดย้ อากาศสามทิศนี่แหละ
จำที่ว่าบอตบี้โอ้แสดงว่าบอตบี้ก็ถือว่าอ่ามีบุญเนาะบุญวาสนาอ่าเพิ่นว่าบุญหลายสายยาวดึงกันมาหากันเนาะบอตบี้
สามทิศยังบ่เต็มโดย โดย
ถึงขนาดว่ามี YouTube หลายช่องเพิ่นก็ยังบ่มาเขาก็ยังเข้าทางเจ้านะถือว่าเจ้าก็เป็นอันยังผู้ที่ว่าบุญมีเด้
แม่น แม่น
บุญมีถือว่าวาสนาอ่าบุญมันดึงมาหากันน่ะนะ
โดย
มันมีแรงดึงดูดเข้ามาหากันถือว่าเขาอาจสิได้เฮ็ดบุญร่วมกันชาติกี้เนาะ
โดย โดย
เซาขึ้นคือว่าจังซั่นได้เจ้าว่าได้ได้บ่ตบี้
โดยปัตตบี้ก็คือ ว่าคือเซากึมเว้าหั้นแหละ
พี่น้องเดี๋ยวฟังตอนตอนไปเห็นยูทูบใหม่ๆว่าป้ากึมโยนป้ากึมแล้วบ่อยากเข้า
เห็นว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
คันว่าเอิ้นในนามก็เอิ้นป้าแม่นบ่
แม่นเอิ้นป้าแม่นแม่นป้าอืมแต่ว่าในช่อง
โดยคันว่า
YouTube ไปน้ำกันเลยคือแบบว่าจะไงซะซอกกึ่มบ่อยากเถานะพี่น้องก็เลยเห็นบ่เตียง
โดย
โอ้ตลกตลกพี่น้องเมื่อนี้เมื่อนี้สาวๆบ่มานำสาวๆมานำเฮ้ยสิม่วนบ่ตะบี้เอ้ย
<laughs> โดย
สาวๆสองคนก็สิว่าลอลิงลอเรือเก่งนะ
แม่น
อร่อยอร่อยเพิ่นว่าเอออร่อยอร่อยเพิ่นว่าเพิ่นว่าอร่อยกัน อันนะยังกอเพิ่นว่าเพิ่นมักว่าสว่างเนาะสว่างสลายสว่างขวัญสว่างสลายขวัญอร่อยอร่อยเพิ่นว่าว่าไทยเป็นๆดอกเพิ่นนะ
โดย
อืม ก็สิว่าว่าสกปรก <laughs> เอาคนนึงวางไปนี่หูฮ้อนมาจากพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปซื้อให้บอลบอลตะบี้ซื้อลองกองมาฝากเพิ่นก่อน
โดย
ถุงหนึ่งร้อยหนึ่งกับสี่กิโลพี่น้องประเทศไทยปุ้
โอ้
ย
สามสิกินเนาะสาวกึมเนาะ
บ้านเฮาบ่ได้แม่นแม่นบ้านเฮานี่บ่ได้เด้บ้านเฮานี่สองโลกับร้อยหนึ่งแล้ว
อ้าวเถอะ แม่น
ทบครึ่งพี่น้อง
ซื้อมาขายบ่ซะครับล่ะ
อืม
<laughs> ขับหิวนี่จักว่าได้หลายร้อยไปจ้ะ
เอาเจ้าคือบ่โพสต์ลง Facebook สิได้หับผิวเมื่อ
โอ้ยมื้อหน้าก่อนซะ มื้อนี้บ่ฮู้
มื้อจะสิมาน้ำข่อยอยู่บ่
โดยกับพังเบิ่งอันนี้กับมันคือ เพราะว่าบาวตบี้ก็ยังเซาบ่เซาไข้ปานใดหั้นนะ
เจ็บคอบ่
แม่นยังเจ็บคออยู่เพราะว่ามื้อนี้ก็มันจำเป็นนะลิก็เลยว่ามา
อืม มามาทางไทยมาเนาะหับหับป่าหาเงินผู้ใหญ่มาแล้วครับตอนเห็นภารกิจให้ให้สำเร็จให้เพิ่นเห็นนั่นซะ
โดย แม่น
ให้เพิ่นไว้ใจเฮาเพราะเพิ่นก็เป็นงานแรกของบอตบี้แน่แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เริ่มข่าวมาแน่ก็เฮ็ดให้เพิ่นอ่าประทับใจ
โดย
เชื่อใจเฮาสินะ
โดยก็จะเฮ็ดให้เต็มที่หั้นแหละเท่าที่บาวตบี้สิเฮ็ดได้พี่น้อง
แม่นแม่นแม่นแต่เมื่อกี้เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี ซื้อ เค เอฟ ซี มาเอาไว้ซื้ออ่ายังก็ เอ็ม เค มาฝากน้องเพิ่นก็อยู่ทางอีสานก่อเรื่องนกท่าบอตบี้
โดย แม่น
ซอกกึ่มก็อยากไปหลินน้ำเพิ่นอยู่ได้อยากไปเบิ่งเงินเบิ่งซานโอ้ประทับใจดีใจหลายที่เพิ่นกะเห็นเฮาแต่อยู่ใน YouTube เพิ่นก็ เพิ่นก็ซื้อมาฝากเฮาน่ะนะ
โดย
เพิ่นก็ดีอีหลีสุดยอดแบบ หายากเนาะพี่น้องคนเฮานะแต่แบบโอ้อยากซื้อปิ้งไก่เซโนไปฝากเพิ่นเด้
แม่นบาวตบี้ก็ว่าสิซื้อมาให้เพิ่นอยู่ได้มื้อเช้านี้
แม่นบ่
คิดว่าสิซื้อมาให้อ้ายเพิ่นอยู่ว่ะ
แต่ฝนตกเนาะ
โดยฝนมันก็ตกแฮงพี่น้องเอ้ยก็
เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายุห้าสิบปีแต่เพิ่นยังหล่อหล่อเลยบ่ต้องมีหุ่นกับป้า
แม่น
บ่อยากสิว่าโอ้ยเนาะ
บาวตบี้เห็นก็จนบ่คิดเลยว่าเป็นอ้ายเพิ่นพี่น้องว่าโทรกับบาวตบี้อ้ายเพิ่นว่า
สักกึม
อ้ายนี่อายุห้าสิบปีแล้วเพิ่นว่าแต่บาวตบี้ก็คิดว่าโอ้คือสิ
อืม
อายุหลายก็คือสิแบบ อ่าไปตามอายุหั้นนะแต่บ่แม่นพี่น้อง
แม่นแม่น ยังหนุ่มเนาะ
แม่นยังหนุ่มเลย
อืม
บาวตบี้เห็นนั่นอ้ายเพิ่นลงมาแต่รถคิดว่าฮักก็สามสี่สิบพี่น้อง
เพิ่นมีหยังมีสวนมีหยังเพิ่นอยากได้คนไปเฮ็ดงานอยู่เพิ่นว่า
โดย
กลับมาถามกับสกึมเดี๋ยวสกึมสิถามคนทางบ้านไทยบ้านว่าอยากเฮ็ดเวียกกลับมาหาเพิ่นเนาะอยู่ใกล้ๆบ้าน
โดยแม่น
เฮ็ดเวียกนะเพิ่นบ่ได้เสียอันเอ่อคือแบบว่าได้เก็บเบิดนะพี่น้องแบบว่าบ่ได้ เขาว่าจังได๋แหละ
ค่ากินค่าอยู่ช่างเพิ่น
แม่น
ที่พักเช่าอาศัยเพิ่นจ่ายให้เบิดมีแต่ว่าเพิ่นอยากืได้อัน
อ ม
คนไปเฮ็ดงานนำซื่อ
อืมโดยโดย
อ่าแบบว่า เงินเดือนน่ะได้เต็มที่พี่น้องเพิ่นบ่ตัดบ่หักเพิ่นว่า
อืม มันก็ดีอย่างนี้แล้วเนาะอ้ายก็ได้
โดย
เฮาก็โอ้ถือว่าเป็นบุญได้มาเห็นฮู้จักกันได้หาการหางานให้หมู่ให้คู่
แม่น
ให้พี่ให้น้องเฮาก็ได้เฮาก็ถือว่าโชคดีเนาะบ่ตบีเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ว่าเต็มที่กันไปเลยแต่
เช้าจนค่ำไปหาหมอนั่งอยู่สี่ชั่วโมงอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร บ่อยากสิเว้า
จนก้นซาไปแล้วเนาะสาวกึม
เหงา แม่นจนเหงาแม่นแม่นแม่น นี่มื้ออื่นนี่เซากึ่มสิมาส่ง เอฟ ซี อีกพี่น้องไอ้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเซากึ่มแน่
<laughs> อ๋อ
เป็นทางอาจารย์แม่สร้างเฮือนเบิดเจ็ดแสนบาทเลยสร้างเฮือนให้คนทุกข์คนยากอะไรเพิ่นกะ
โอ้
สิกลับอเมริกาเออเพิ่นอาจสิมาอยู่ไทยก่อนเพิ่นสิกลับอเมริกาเดือนเดือนพฤศจิกบ่เซากึ่มบ่แน่ใจ
โดยโดย
หรือเดือนตุลานี่แหละเพิ่นก็สิมาอเมริกา แต่เฮาก็สิได้เป็นสะพานบุญแหละมาส่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เติมน้ำมันน้ำมันให้เฮาแหละเฮาก็เสียเวลาเวลาก็บ่เป็นหยังคือว่าซอยกันเฮ็ด
โดย
อ่าเป็นสะพานบุญอ่าที่เพิ่นมาซอยเหลือคนทุกข์คนยากนะบ่ตบี้
โดย
แต่ว่าก็เบิ่งก่อนบางเพิ่นเทื่อบ่ตบี้อาจสิบ่ได้มานำเฮาเพราะเพิ่นก็บ่มีบัตรเนาะพี่น้อง
แม่น
ถ้ามาเฮ็ดมาใหม่ก็ต้องได้เสียเงินเฮ็ดบัตรนะพี่น้อง
แม่น
อาจสิให้เพิ่นเฮ็ดบัตรผ่านแดนป้าไว้รอบหน้าเฮาจักมาจากสำบายบัดนี้
โดยโดย
อืมทูบยังเหลือที่เฮาถ่ายเช้านี่
แม่นยังเหลืออยู่เก็บไว้อยู่
อ๋อโอเคเนาะเป็นพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ซับกึ่มกับใกล้เข้าสภาอะไรกับสภากันลงจำบัตรกับบอตบี้เนาะ
โดย
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็เพื่อเขาจะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบอตบี้เนาะ
โดย โดยแม่น
โอ้ย บอตบี้จะกดกดไปอยู่บ่โอเคเนาะกดอยู่บ่ลืมกดคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำนี้ก่อนสิเด้อขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีเด้อสบายดี
สบายดี
ก็เดี๋ยวบ่ติงซะดอกโยคือว่า